สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ใน map ร่อนทองนั่นเองท่านผู้ชมคือในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าอัปเดตเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กมากเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยนะฮะซึ่งในตอนนี้เหมือนว่า จะมีเจ้าสตีฟมาคืออืมลองคุยดูซิว่าเจ้าสตีฟเนี่ยให้ quest อะไรบ้างคือผมรออัปเดตมานานมากแต่ว่ารู้สึกไม่ค่อยมีอะไรเลยท่านผู้ชมอืมคือ Increase Luck and Money on Snowy Island โอ้อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอลองรับ quest เจ้าไอ้นี่มาก่อนสตีฟ สตีฟเนี่ยบอกว่าให้เราเนี่ยไปขุดไทเทเนียมแล้วก็ jade เนี่ยห้าคือมันก็เป็น quest ทั่วไปไหม <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยโชคของผมเท่าไหร่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไป Snowy Island อ่ะอย่างเช่นตรงนี้ อืม หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบห้า เอาเป็นว่า ตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าโชคเนี่ยเยอะมาก ผมขอกลับมาก่อน กลับมาซื้อในส่วนของโทเทมก่อนนะ <laughs> โชคมันเยอะเกินอะดิเออ มัน มันไม่ได้ ผมต้องซื้อโทเทมไปเผื่อด้วย อืม ซื้อมา ตอนนี้เนี่ยเรามีอัญมณีเนี่ยเยอะมากท่านผู้ชม เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมไปที่ อ่า Frozen Frozen Park ตอนนี้ โอ้โฮ อันนี้เนี่ยยังไม่ได้ buff นะ โชค หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบห้า ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยวางโทเทมไป โชคจะเท่าไหร่ อันนี้ อืม หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยนะโอ้ยเยอะมาก คือโชคเนี่ยไม่เคยเยอะอะไรขนาดนี้มาก่อนนะฮะ โอเค เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองขุดดูสิเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้ของดีเลย หนึ่งหมื่นเก้าพัน โชคเยอะขนาดนี้ คือของ Exotic เนี่ยต้องมาแล้วเปล่า คือโชคผมเยอะแบบเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผมเคย เคยเล่นแบบนี้มาท่านผู้ชม อืม อันนี้ โอ้ ไม่มีของแดงเลย ไม่มีแม้แต่อันเดียว อืม อันนี้ อืม ไม่มีของแดง มีแต่ของทอง แต่ว่า quest ของเจ้าสตีฟเนี่ยมันทำงานเรื่อยๆเลยนะ เออ มีไทเทเนียมกับ jade เนี่ยทำงานเรื่อยๆเลยครับ อืม โอเค ลองทำ quest เจ้าสตีฟไปด้วย เผื่อว่าสตีฟเนี่ยจะให้อะไรดีๆกับเราท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นตัว quest มาใหม่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยโชคของผมมันเยอะมาก ผมก็จะต้องรีบขุด <laughs> ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าผมไม่ขุดตอนนี้เนี่ยก็คงไม่มีโอกาสนะครับ โชค หนึ่งหมื่นเก้าพัน เยอะขนาดนี้ อืม ขุดไปก่อน ขุดไปก่อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีของแดงออกแม้แต่ชิ้นเดียวนะ มีแต่ของทองนะครับ ของแดงเนี่ยไม่มาเลยแม้แต่ชิ้นเดียว อืม อันนี้ก็ไม่มา Oh my god ผมต้องการของแดงอะสิ อืม โอ้ เหมือนจะของแดง อ้อ Forge Shard ครับ Forge Shard ต่อมาครับ อันนี้ อันนี้ โอ้โฮ เป็นของทองอะสิ คือต้องการของแดงเพิ่ม อืม โอ้โฮ ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชม โชคของผมเนี่ยผมว่าเยอะมากแล้วนะ แต่ว่าก็ยัง <laughs> ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะทำ quest ของเจ้าสตีฟเนี่ยเสร็จแล้วนะ เออ เดี๋ยวลองเอาไปส่งดู ก่อนอื่นเนี่ยผมขอลองอีกสักทีแล้วกันนะ โชคตั้ง หมื่นเก้าพัน อืม โอ้โฮ ของ ของแดงเนี่ยออกมาแค่ชิ้นเดียวเองอะ อีกสักที อีกสักที <chuckles> ไม่ออกเลยท่านผู้ชม เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปดีกว่า คือกลับเอา quest ไปส่งเจ้าสตีฟสักหน่อยเผื่อว่าเราจะได้อะไรดีๆอะนะ เจ้าสตีฟน่าจะอยู่ที่ อ่า Fortune River ฮะ ซึ่งผมทำ quest เสร็จแล้ว โอ้โห พอกลับมาในโชคของเราเนี่ยลดเหลือนิดเดียว เหลือน้อยมาก อืม สตีฟรีบคุยรีบพูด เออ เราเอา quest มาส่งนาย อืม เสร็จหรือยังสตีฟ คือเดี๋ยวนะ สตีฟ อ๋อ มี ruby <chuckles> คือยังมี ruby อีกห้าอัน ruby เนี่ยเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ได้ โอ้โห ผมก็ว่าอยู่ทำไมแบบว่ามัน มันส่ง quest ไม่ได้ อืม น่าจะได้เลยปะเนี่ย อันนี้ไม่มี ruby เลย อืม ruby อีกแค่ห้าอันเท่านั้น ทำไมไม่มี ruby โอ้โห emerald ทั้งนั้น หรือว่าโชคของเราเนี่ยเยอะเกินไปว่า หมื่นสามพัน แล้วอะท่านผู้ชม โชคตอนนี้ หมื่นสามพัน โอ้ มี ruby แล้วฮะ อืม อ๋อ มาสองลูก โอเค แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ มาอีก มาอีก อ่า ขาดอีกหนึ่งลูก ruby อืม โอเค ตอนนี้เนี่ยน่าจะครบแล้วนะ ruby เรียบร้อย เดี๋ยวเราเนี่ยเอา quest ไปส่งเจ้าสตีฟมาดูซิว่าจะได้อะไรท่านผู้ชม คือเจ้าสตีฟเนี่ยอุตส่าห์เป็นตัวใหม่ มันก็น่าจะเป็นของดี ดีเปล่าวะ คือมันมี quest ต่อเนื่องนะฮะ มี quest ไปต่ออีก เรารับ quest นายมาอีก นายต้องการอะไร คือเขาบอกว่า โอ้ Drake in Sunset Beach คือเขาให้เราเนี่ยไปคุยกับเดกนะฮะ Sunset Beach ใช่ไหม คุยเสร็จแล้ว คุยเสร็จแล้ว เรารู้ quest นายแล้ว อ่า Sunset Beach Sunset โอเค อืม แล้วเดกนี่อยู่ไหน เดก อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว นอนอยู่ตรงนี้ อืม เราเอา quest จากเจ้าสตีฟเนี่ยมาให้ อืม โอเค เรามาคุยกับนายอะนะ คือเขาขอให้เราทำ ทำ quest ให้อีกแล้ว อ่ะ ๆ เอามา โอ้ เขาให้เราเนี่ย โอ้ ขุดหอยแล้วก็ขุด pearl นะฮะ อืม มาลองขุดดูก่อน มาดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ครบเลยหรือเปล่าทีเดียว ได้ไหม ได้ครบเลยเปล่าวะ ไม่ได้เลยนี่หว่า <chuckles> เออ อ่า เฮ้ย เหมือนจะได้หอยเชลล์นะ อืม โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ขึ้นนะ คือ อ๋อ หรือว่าต้องเอาไปส่งหรือเปล่า เออ น่าจะต้องเอาไปส่งนะ คิดว่าใช่ไหม อืม ผมจะต้องเอาไปส่งว่ะ ก่อนอื่นถ้าเกิดว่าจะต้องเอาไปส่งเนี่ย ผมจะต้อง อ่า อะ ประมาณนี้ก่อน อืม แล้วก็ขุดไป คือจะขายอัตโนมัติไม่ได้ไง เพราะว่าในตัวผมตอนนี้เนี่ยมันขายอัตโนมัติไปเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องขุด ขุดไปก่อน พอเรียบร้อย อืม อีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะครบทั้งตัวหรือยังในตอนนี้ อืม เรียบร้อยฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยลองเอาของเนี่ยมาส่งให้กับเจ้าเด็ก คือต้องถือด้วยเหรอ อ่ะ เราถือให้นาย หอยเชลล์ทั้งหมดห้าอันใช่ไหม อืม สอง คือต้องถือให้ทีละชิ้น ทำไมนายไม่เอาจากตัวเราไปเลย เอาอันที่สามไปสินาย อ่ะ เอาอันที่สามไป อืม คือต้องให้ห้าชิ้น สิบชิ้น คือให้เรื่อยๆ ขอของดีๆนะ ถ้านายให้ของไม่ดีนี่เราโกรธนะ โอเค ชิ้นสุดท้ายแล้ว เด็ก เอาไป เรียบร้อย quest ของนายเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คือนายจะต้องให้ของรางวัลกับเราแล้ว อ้อ เดี๋ยวนะ คือนาย เด็ก โอ้ ยังมีปะการังกับ silver อีก โอ้โห ผมก็ว่าอยู่ เหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะขาดปะการังอะนะ ขอมาขุดหาปะการังก่อน คือปะการัง อืม ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวอะเนี่ย เออ ปะการัง คือน่าจะต้องขุดตรงนี้ มันน่าจะมีโอกาสได้สูงนะท่านผู้ชม แต่ว่า คือไม่ได้เลย หรือว่าโชคของเราเนี่ยมันเยอะเกินไปวะ อ้อ นี่ไงออกมาอันหนึ่งแล้ว Coral อืม ออกมาแค่อันเดียว ผมต้องตามหา สาม อัน อืม โอเค ได้ Coral มา สอง อัน แล้วก็ขาดอีกอันหนึ่ง อันสุดท้าย อ่า เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ปะการังมาน่าจะครบแล้ว เอาไปให้เจ้าเด็กต่อ เจ้าเด็กเนี่ยต้องการปะการัง คือไม่รู้เอาไปทำอะไรแหละ แต่ว่าก็นะ อืม ผมเอา <laughs> ผมหาของมาให้เจ้าเด็ก สิ่งที่นายต้องการ มันอยู่ที่ฉันหมดแล้ว เอาไปเลย อืม เอาไปอีก อีกอันสุดท้าย คือเอาไปได้แล้ว อืม เรียบร้อย แล้วก็ให้เราเนี่ยคุยกับเด็กนะฮะ อืม เจ้าเด็ก เรียบร้อยฮะ ผมทำ quest เสร็จแล้วให้เขา โอ้โห ให้ผมกลับไปหาสตีฟ อืม โอ <laughs> วิ่งไปวิ่งมานะสองคนนี้ สตีฟ เราทำ quest ของเจ้าเด็กเสร็จแล้ว อืม ขอบคุณมากสำหรับเงิน โอ้ คือให้ไปทำหลาย quest นะ <laughs> ให้ไปทำหลาย quest นะเนี่ย คือเขาให้เราไปคุยกับใคร ซึ่งอยู่ที่ไหนเลยทีนี้ ไม่ได้บอกด้วยว่าอยู่ที่ไหน เออ แต่ว่าในตอนนี้ช่างมันแล้วกัน ผมว่าผมมาขุดที่ภูเขาหิมะดีกว่า และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยผมจะลืมใส่โค้ดไปโค้ดหนึ่งนะท่านผู้ชม สองร้อย เค ไลค์ คือลืมไปนิดนึงนะฮะ ลองดูสิ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม โชคของผมในตอนนี้ อื้อหือ เยอะมาก เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมลองขุดดูสิ เผื่อว่าเราเนี่ยจะได้อะไรดีๆนะ อืม สองหมื่น มิทิวออกมาเลยชิ้นแรก อันนี้ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอ้ อันนี้ อืม อันนี้ไม่มีอะไรเลย โชค สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม มิทิวออกมาเป็นชิ้นแรก อืม ไม่มีฮะ ไม่มีอะไร อืม ผมต้องการของ exotic ที่ ที่นี่ อันนี้ไม่มีอะไร มีโชค สองหมื่น เนี่ย รู้สึกเหมือนแบบว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลยท่านผู้ชม เออ มัน ดูดิ มันก็ไม่ได้ออกอะไรดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ ผมได้มิทิวอันเดียว จากโชค สองหมื่น ได้แค่มิทิว แต่ว่าอันอื่นๆเนี่ยยังไม่มา อืม ยัง ยังไม่มานะฮะ ยังไม่มา ยังไม่มีอะไร อืม ยังไม่มีอะไร อันนี้ก็ยังไม่มีอะไร อืม อันนี้ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไร คือรู้สึกว่ามันท้อแท้มากนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรามานั่งขุดอยู่ตรงนี้ โดยที่รู้ๆกันอยู่ว่าโชคของเราเนี่ยเยอะแล้ว แต่รู้สึกว่าก็ยังไม่มากพอ <chuckles> เออ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสาม สองร้อยสามสิบสาม ดิ เออ ยังไม่มากพอเลยอะ มันต้องมากขนาดไหน ห้าหมื่น เออ แสนหนึ่ง อย่างงี้ป่ะ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ของแดงนอกจากมิทิลเลยนะ ได้มิทิลเม็ดเดียวอะ รอบแรก อืม เนี่ย อ๋อ ไม่ได้เลยคุณผู้ชม โอ้โห โชค สองหมื่น เยอะขนาดนี้ แต่ว่า ไม่มีแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่มีแม้สักชิ้น ไม่มีอะไรเลยนะฮะ <chuckles> ไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ย โอ้ my god โอ้โห สองหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสาม ฮะ โชคนี้เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ของผม แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ